โอ้ทุกคนนะครับเด้อ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่
ไม่กินเลยสักตัวไม่ต้องให้มันดีมั้ง
วัด ใหม่บ้านตาลนะคะ ยังอยู่อยู่นะคะ
มันกิน ไปไปตรง
นี่ไง
สำหรับ
คลองน้ำได้ไหมพี่ไป
อืม นะ
พี่ก้อนวิระวังเป็นเหมือนพี่แตงโมเด้อ
ตอนนี้เขาอยู่กำลังอยู่โปะกลางน้ำนะคะ อยู่หมองให้อาหารป่านะคะพี่น้องโอ้โหเด็กๆมาเยอะแยะเลย เห็นไหมเนี่ย
มาเลยมาเลย
เนี่ยนะคะมาออกช่อง
มาเลย
YouTube เลยนะคะ นี่ไงนะคะ ออกช่อง YouTube เลย
นี่นี่นี่ผู้มีบุญนะนี่นี่ผู้มีบุญด้วยกันทุกคนนี่
อืม อ่าคุณน่ะเอาวานลงไปลูก
เด้อ
วานลงไป
เด้อทำบุญแต่น้อยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยไป
อืม โต
อืม
ตรงนู้น
ขึ้นจะได้สวยๆหล่อๆนะครับ เด็ก
อืม
หวาน
อืม
ๆนะ
เอาเลย
คุณน่ะเดี๋ยวแม่เบิ่งปลาน้ำเด็กน้อยกันนะนะ นะเอาเขียววานลูกเอาวานเข้าไปลูก
เดี๋ยวไปเบิ้ง
โอ้คุณเอาละคุณน่ะมันกำลังมากินมันดีใจ อืมไป
อุ้ยปลาดุกตัวใหญ่มากพี่ไป
เออ เออไป อืม เอาไปหวานที่อื่นด้วยให้มันกินกันเยอะๆทั่วกัน
ไปหวานตรงโน้นกัน
อืม อ่า
อืมวันเข้าพรรษา
หัวมาออก
ครับ
โอ้โอ้โอ้ยากูว่าคันโฮมกูไป
พี่น้องนะคะ
กูก็ลองห้องน้ำคันโฮม
ครึ่งหนึ่งก็คืออย่างนี้เหรอ
ศาลากลางน้ำนะครับ
หวานเอาหวานเอาพี่ปายบอกว่าหวาน
โอ้
ปลาได้ยินปลาได้กินหัวอาหารนะคะกสิมาได้พี่น้องนะคะ
ยนะ ปลาอีหยังก็ทำมาหลายกระดอกกระเดียแท้
อืมคุณน่ะ
อันนี้นะอือ
นี่แต่ตัวใหญ่ๆ
ปลาสวายพ่นหึ
นะ
ตัวไหนปลาตะเพียนนะ
ตัวใหญ่ๆกำลังมาพุ่นน่ะ
วิปลาดุกปลาดุกตัวใหญ่มากเลยพี่มิน
พุ่นน่ะ
พี่ปายพี่ปายว่าปลาดุกตัวไหนใหญ่ที่สุด
เจ็ด
หนูว่าตัวนู้น
อืม
เมื่ออันกลับแต่จะติดทุก
มันมันไม่มีตัวใหญ่ที่สุดหรอกมันเหมือนกันหมดนั่นแหละ
ไม่แต่ว่า ตรงนั้นคือลึกมากเลยเหรอใช่
อืม
ที่มันเป็นใช่
นะคะ โอ้โหไปยังล่ะ พุ่นน่ะ นะคะ ปลาก็ดีใจ
ปลาดุกเลย
อืมไป
อยู่นี่แหละ
นะคะพุ่นน่ะ
มาทุกคนเราไปตรงนู้นกันเลย
ปลาดุกใหญ่ตัวใหญ่
มันมีเฮ้ยเห็นแล้วอยากกินปลาเผาเลย โอ้
เออ
โอ้
เอาไปเผาสิสักตัวสองตัว
นะ
เฮ้ยมึงนี่ได้ไปไปไปมึงนี่
นี่
อืม
บอสิไปเทมองโพดนะแม่
นาง
โอ้พูดยังได้กินน้ำ
ให้บอยกินปลาเผา อิ่มอ่ะ
ยายว่าไปหมองพุ่นมันจังบ่อน
เกี่ยวปลาว่าจะกินปลาเผาเลย
อันนั้นแหละ มันจังบ่โนเนนโนเนนอยู่นี่แม่มันโนเนนนี่แม่
ไป อุ้ย
กี่งานกันนะคนนี้
ใส่หัวอาหารอยู่ใส่
กี่การยัง น้อยๆนึง
ฮะ
ปลาบ่
ใส่หัวอาหารนี่ล่ะเด้
ไปพุ่นแล้วพุ่น
ฮะ
เออไปตรงนู้น ไปตากฝน ตากฝนหน่อย <laughs> แต่ว่าอยู่นี่ในสลัก
ตรงพุ่นจะบ่ค่อยมีคนไปวานนะ
นี่คือการ
เบิ่งหัวอาหารวันนี้พี่น้องปลาบ่กินค่ะหัวอาหารอืดปลาบ่กิน มันก็สิคือคนนี่ตัวบ่กินอาหารเก่าเนาะ <laughs> นะ นี่ค่ะศาลากลางน้ำเด้อพี่น้องนะคะเอาอันน่ะเป็นคลิปสั้นๆนะเพื่อสิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะคะอ่ะ <coughs> โอ้ยตายสะพังน้ำลาย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโจอี้ ชาแนลค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพ้อกัน คลิปใหม่คลิปต่อไปด้วยพี่น้องนะคะ มือนี้เป็นคลิปทำบุญนะสำหรับมือวันเข้าพรรษาค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพ้อกันใหม่นะคะ คลิปต่อไปค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะนะคะ ลาพี่น้องไปกับภาพบรรยากาศเกาะกลางน้ำของวัดใหม่บ้านตาลนะคะ บ๊ายบายค่ะ